ข้ามเป็นฝ่ายเลือก
สายฟ้าปลุกข้าให้ตื่นขึ้น
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้ก็อยู่กันในเกม ROV นะกับการรีวิวฮีโร่ใหม่นะกับอย่าง Bolt Baron นะฮะบอกเลยว่าเป็นฮีโร่ที่ถกเถียงกันอย่างมากนะว่ามันเก่งหรือมันไม่เก่งกันนะฮะจริง
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ๆ แล้ว วันนี้มาดูกันว่ามันจะเก่งหรือไม่เก่งฮะ ไปดูกันในเกมฮะว่าจะเป็นยังไงฮะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
สายฟ้าฟาด
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
สายฟ้าฟาด คนที่ขลาดคือคนไร้ค่า
First blood!
สายฟ้าฟาด
ลุยแล้วนะ
สายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮียไฟกันดูจัด
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
An enemy has been defeated!
สายฟ้าฟาด สายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไอ้ข้า เพื่อควบคุมพลัง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
สายฟ้าฟาด
An ally has been defeated.
สายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง ไอ้ข้า
มาเริ่มเต้น
You have defeated
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไฟกันเดือดเกิน
สายฟ้าฟาด
Double kill!
เชี่ยไฟเดือดเกิน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไฟกันตั้งแต่สามสิบวิปะเมื่อกี้ยันสองนาที ไฟกันโหดจัด
An enemy has been defeated.
โอ้ยเพื่อนโดน
สายฟ้าฟาด
An ally has been defeated.
เพื่อควบคุมพลัง
An enemy has been defeated.
มาหลบด้านหลัง ฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง
ระวัง
Ultimate.
โอ้โห นิดเดียว ถ้าไม่มีเอเลนดอร์ได้อยู่
สายฟ้าฟาด ความแข็งแกร่งไม่ใช่พลังที่แท้จริง ไอ้ข้า สายฟ้าจะปัดเป่าทุก ฟ้า
เชี่ยโอ้โหพลาด
Been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เดินไปโดนเกี่ยวเสียเลยเมื่อกี้ ถ้าไม่โดนเกี่ยวน่าจะเก็บหมดอยู่ เฮ้ยแต่เพื่อนเก็บหมดนะฮะ
Been defeated.
คุ้มหนึ่งแลกสอง
Enemy has been defeated.
ได้ทูเลนด้วยก็หนึ่งแลกสามไป
Kill.
คุ้ม
ไอ้ข้า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ความแข็งแกร่งไม่ใช่พลังที่แท้จริง
Your tower has been destroyed.
สายฟ้าฟาด
ระวังพุ่มไม้ด้วย ของเราถูกโจมตี
Defeated an enemy.
เกือบไปเอลสุ
ไอ้ข้า ใช้พลังเพื่อควบคุมพลัง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สายฟ้าฟาด
An ally has been defeated.
สายฟ้าทั้งหมดในโลกนี้ล้วนมีไว้ให้ข้าควบคุม
An enemy has been defeated.
สายฟ้า
โหแม่งเอ้ยมุมไม่ดีเท่าไหร่เลยช็อตเมื่อกี้
You have been defeated.
เพราะมันถูกกำหนดไว้แล้ว สายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง สายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โอ้โห ulti หมด
You have been defeated.
ulti หมด โอ้ damage เบาเกิน
Your team has destroyed a tower.
ฟ้าฟาด พลังเพื่อควบคุมพลัง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
ไอ้ข้า สายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง
Your tower has been destroyed.
อุ้ยเกือบ
Defeated an enemy. An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
สายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
เมื่อเจ้าเห็นการทำลายล้าง เจ้าถึงจะได้เห็นชีวิตใหม่ สายฟ้าฟาด
An ally has been defeated.
ความแข็งแกร่งไม่ใช่พลังที่แท้จริง สายฟ้าฟาดไอ้ข้า
เน้นตอดเข้าไปฮะ skill ตอด skill ตอด
สายฟ้าฟาด ใช้พลังเพื่อควบคุมพลัง ไอ้ข้า
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ช่วยไม่ทันวะ
ใจที่เอาชนะเราไม่ได้
You have defeated an enemy.
มีแต่จะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น
ป้อมเลนกลางของเราถูก
เชื่อละโอ้โหโดนตันโดนตันโดนเกี่ยวเรียบร้อย
Your tower has been destroyed.
อ่ะทุเรน
ป้อมในของเรา
ทันเดอร์เบิร์ดคีป
ถูกโจมตี
ข้าจะจัดการกับความล้มเหลวของเจ้าเอง
ไม่ต้อง
An enemy has been defeated.
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
An enemy has been defeated.
สวย เฮ้ยท่าเท่อีกแล้วทำไมฝั่งนู้นเขาเน้นท่าเท่กันยัง
เกิดจาก
Double kill.
อาบไปด้วยพลังแห่งสายฟ้า
ประเด็นคือเท่แล้วมันเฟลไง จากเท่มันจะฮาเป็นฮาดิ
You have defeated an enemy. Shut down. Your team has destroyed a tower.
ไอ้ข้าโจมตี
โจมตีป้อมศัตรูเลย
An ally has been defeated.
ฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง
ถอย
สายฟ้าฟาด เอาพลังเพื่อควบคุมพลัง
อ่าเรียบร้อย ถ่ายไปแล้วปิด damage ไม่ได้อย่างงี้ก็เรียบร้อย
An ally has been defeated.
ฮะ
พุ่มไม้ด้วย
ในโลกของผู้อ่อนแอและแข็งแกร่ง อาวุธคือวิธีที่ดีที่สุดในการป้องกันตัวเอง
โอ้โห ถ้าไม่ติดว่ามันมีซีซีเยอะนะ น่าจะได้เอรันดอร์อยู่
An ally has been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
เกิด จาก ผ่าน
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
ไอ้ข้า
An ally has been defeated.
สายฟ้าฟาดไอ้ข้า
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ความไม่ใช่พลัง
ป้อมฝ่ายเราแตกหมดแล้ว super creep จะหลุด ลอยไปยังเลนกลาง
Your tower has been destroyed.
ฟ้าวิ
Ultimate.
สายฟ้าฟาด
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
สายฟ้าจะพัดเป่าทุกสิ่งสายฟ้าฟาดนี่เออสายฟ้าจะพัดเป่าทุกสิ่งนี่นี่สายฟ้าฟาดพลังเพื่อควบคุมพลัง
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ฮะเออสายฟ้าจะพัดเป่าทุกสิ่งเออเออเมื่อเจ้าเห็นการทำลายล้างเจ้าก็จะได้
งานหยาบจัดฮะเกมนี้
Been defeated.
ต้นเกมสวยนะแต่แบบ late game ยับว่ะ
สายฟ้าฟาดไอ้ข้าพลัง
An enemy has been defeated.
โอ้โหไม่ไหว
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Onslaught. Shut down.
ผมไม่ตายด้วยเรียบร้อยอาจจะจบเลยช็อตนี้
An enemy has been defeated.
เฮ้ย โอ้แต่เขามีเรนโดฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
An enemy has been defeated.
What
Ace.
What เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคีบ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 ได้ไงวะจะรู้เหรอวะ
แม้เจ้าจะแกร่งเท่าไหร่วิอาจสูญสิ้นไอ้ข้า
An Has been defeated. You have defeated an enemy.
เชี่ยกันได้ไงวะนะ เฮ้ยเผลอๆจบสวนได้เลยเนี่ยฟอร์เรนเขาไม่น่าจะมาตุ๋ยบ้อมตุ๋ยบ้อมมาอะไรวะ ลิ้นพันหมดแล้วฮะตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นเกินเกมมันตึง
ไอ้ข้า เวลา ที่สิ้นสุดนั้นยาวนาน ทำเราดังเงา ไอ้ข้า พลัง
An enemy has been defeated.
เอาทุกสิ่ง สายฟ้าฟาด พลังเพื่อควบคุมพลัง
An ally has been defeated.
แทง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 
You have defeated an enemy.
โอ้โหตายว่ะ
An ally has been defeated.
คิล่า
Enemy
โอ้โหเรียบร้อย
shut down.
แพ้ สุดท้ายก็ฝืนชะตากรรมไม่ได้ carry น่าจะกันไม่ไหวฮะช็อตนี้เรียบร้อย โดนซอยตายแล้วนะวิลเลน <laughs> เรียบร้อย
An ally has been defeated.
โอ้ยเหมือนจะพลิกได้ เอื้อ เอ็ม วี พี ตานี้ก็ได้แก่เทนโลมสุดเจ๋งของเรานะฮะ จริงๆเกมนี้มันเกือบชนะแล้วฮะนิดเดียวจริงๆถ้าไม่ติดว่า carry เราไปดันไปเคลียร์ล่างอะนะ คือถ้า carry มารวมกลางแล้วมาตีป้อมเมื่อกี้คือจบแน่นอนฮะเพราะ damage เอลสูแมงนาละพันอยู่แล้ว จบเกมไปฮะด้วย damage หนึ่งแสนสามหมื่นนะฮะรับ damage สองแสนแล้วก็เข้า fight สิบหก fight รับ damage เยอะกว่าแท้งนะแต่ว่าก็พอๆกัน ก็ส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นตัวที่ค่อนข้างเล่นสนุกนะเล่นสนุกเลยโดยเฉพาะจังหวะที่แบบเรากด ulti แล้วเราแบบได้โดดไปโดดมาฮะช็อตนั้นน่ะสนุกเวลา skill ulti อะไรเงี้ยแล้วเรากดโดดปุ๊บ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 สนุกมากเลยฮะแต่ติดอย่างเดียวฮะ damage มันค่อนข้างเบาฮะอยู่ในเกณฑ์เอ่ออยู่ในเกณฑ์แบบ ไม่มี damage เลยด้วยซ้ำ <laughs> damage มันออกเป็นแนว support เลยอะ เพราะนั้นตัวละครนี้ผมบอกเลยว่าผมให้เลยนะเจ็ดเต็มสิบฮะมันได้คะแนนเยอะเนื่องจากเล่นสนุกฮะแค่นั้นเลย โอเคนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ต่อๆไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเย้